กลับมาต่อกันที่ซีรีส์สุดมัน Reacher ยอดคนสืบระห่ำ part ที่ สาม ใครยังไม่ดู part ก่อนๆกดที่มุมขวาบนได้เลยครับ เมื่อเขาคืออดีตสารวัตรทหารที่ฉลาดที่สุดในโลก ต้องมาไขคดีฆาตกรรมปริศนาสุดลึกลับ แท้จริงแล้วใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง ก่อนชมคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรเตรียมสมองให้พร้อม จากนั้นก็ไปลุยกับ part สุดท้ายกันได้เลยครับ บอกเลยว่ามัน หลังจากฟินเลย์เจอศพไคลเนอร์ก็กลับไปเล่าให้พระเอกฟัง ซึ่งพออีกฝ่ายได้เห็นรูปศพก็รู้ว่าเป็นการเชือดคอ และทรมานแบบเวเนซุเอลาครับ เป็นการทำให้หายใจไม่ออกและเสียเลือดไปพร้อมๆกัน ซึ่งไคลเนอร์อาจมีคนอยู่ในเวเนซุเอลาที่ทำงานด้วย คนที่ไม่พอใจที่เรื่องบานปลายไปขนาดนี้ ทั้งสองวิเคราะห์ว่าเป็นไปได้ที่พวกมันเนี่ยอาจจะส่งคนจากเวเนซุเอลามาเสริม ฟินเลย์กลับโรงพักทิวสั่งทันทีให้เลื่อนทุกอย่างออกไปให้หมดรวมถึงคดีมอริสัน ตอนนั้นเอง เค เจ เนี่ยก็เข้ามาโวยวายจะเอาเรื่องฟินเลย์พ่อเขาถูกฆ่าเหมือนคนอื่น ยังคิดว่าเขาเป็นคนร้ายอีกไหม ฟินเลย์บอกให้ใจเย็นเห็นแก่สิ่งที่เคเจเผชิญอยู่ เขาจะไม่เอาเรื่อง เค เจ ยังไม่หยุดและถุยน้ำลายลงพื้นจนทิวต้องไล่เขาออกไป แต่ทิวเนี่ยก็ห้ามฟินเลย์ไม่ให้ไปที่เกิดเหตุพวกเขาจะจัดการเอง ซึ่งฟินเลย์ก็งงมาก ด้านวิเชอร์เขาไปอู่ซ่อมรถเพื่อมาเปลี่ยนฟิล์มกระจก ซึ่งต้องใช้เวลา สาม วันวิเชอร์จึงเช่ารถของอู่ไปก่อน เวลาเดียวกันครับพิคาร์ดพาลอสไปอยู่กับชาลีที่บ้านนอกตัวเมือง พวกริเชอร์ขับมาแอบในป่าที่อยู่ข้างโรงงานของไคลเนอร์เพื่อสอดแนมความเคลื่อนไหวฟินเลย์ชวนคุยเรื่องนิกลีพระเอกก็เล่าให้ฟังว่าเธอเคยอยู่หน่วยเดียวกัน พระเอกเห็นฟินเลย์จับแหวนแต่งงานตลอดจึงแนะนำให้ทิ้งแล้วก้าวต่อไป จนได้รู้ว่าชาลอนเนี่ยเธอตายไปแล้วฟินเลย์ไม่ได้หย่าเขาทำใจถอดแหวนแต่งงานไม่ได้ที่ไม่ได้บอกความจริงกับใครเพราะว่าไม่ต้องการให้ใครมาสงสาร นั่นคือเหตุผลที่เขาย้ายจากบอสตันมาที่นี่เพราะว่าไม่อยากนึกถึงเธอ ตอนนั้นเองครับดอสันหลานชายของไคลเนอร์ก็กำลังจะขับรถบรรทุกไปส่งของทั้งที่ไคลเนอร์เพิ่งตายไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจเพราะว่าเงินปลอมเหลือน้อยเพราะยามชายฝั่งปิดกั้นทางเข้าไว้มีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นผู้ซื้อต้องการเงินปลอมรถอาจบรรจุเงินปลอมเต็มคันพวกพระเอกก็ขับตามไปจนไปถึงเทนเนสซีฉากตัดมาเวลาเราเที่ยงคืนมีคนมาแอบอยู่ข้างบ้านของพวกชาลีลอสรีบให้เด็กไปรอที่ห้องใต้ดินและเตรียมปืนเธอออกมาสอดแนมซึ่งเป็นชายสองคนที่นั่งอยู่ในรถพวกมันรู้ที่อยู่นี้ได้ยังไงลอสพลาดเหยียบกิ่งไม้ชายสองคนวิ่งไล่เธอลอสตะโกนสั่งพวกชาลีให้เธอไปหลบหลังพุ่มไม้ลอสจะล่อมันไปอีกทางแล้วไปเจอกันที่หลักไม้แรกลอสโกยิงปืนล่อมันตามมายิงโดนขาพวกมันคนหนึ่งชายอีกคนเตรียมระเบิดทว่าก็ถูกลอสยิงตาจนโดนบอมตายซะเองครับเวลาเดียวกันพวกพระเอกตามดอสันจนมาถึงที่โมเตลเมื่อดอสันปิดไฟนอนเนี่ยพวกริเชอร์ก็เริ่มลงมือเขาเปิดดูรถบรรทุกโดยใช้มีดกรีดไวนิลด้านบนแต่เหมือนดอสันจะได้ยินเสียงเขาเปิดประตูออกมาดูฟินเลย์บอกริเชอร์และหลบอยู่หลังรถดอสันเนี่ยเดินสำรวจโดยรอบฟินเลย์เดินอ้อมหลบหนีดอสันหยิบปืนขึ้นมาเขามองอยู่สักพักก่อนที่จะเดินเข้าห้องและปิดไฟนอนฟินเลย์โล่งอกริเชอร์ลงจากหลังคารถซึ่งในรถนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรครับมันว่างเปล่าทั้งสองก็วิเคราะห์ว่าถ้าไม่มาส่งเงินปลอมแล้วมันตั้งใจทำอะไรซึ่งโจต้องรู้เรื่องนี้พระเอกจึงโทรไปสอบถามศาสตราจารย์ที่เคยช่วยโจวิลเลียมแต่ปลายสายเนี่ยก็บอกว่าเขาเพิ่งถูกฆ่าเมื่อเช้านี้จากการถูกปล้นพระเอกโทรหาคนที่สองศาสตราจารย์สเตฟานีซึ่งคนนี้ยังไม่ตายครับวิเชอร์ให้อีกฝ่ายทำตามถ้าอยากมีชีวิตรอดเขาจะไปหาที่นิวยอร์กลอสได้เจอชาลีพวกเขาปลอดภัยดี ฉากตัดมาพระเอกอยู่หน้าสนามบินมอบปืนและมีดให้ฟินเลย์เวลาเดียวกันลอสได้บอกความจริงชาลีที่พอหลอกเธอมาตลอดเขาลาออกจากแบงก์มาเป็นปีแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องแต่ชาลีเนี่ยก็ตอบกลับว่าเธอรู้เรื่องทั้งหมดอยู่แล้วครับลอสตกใจมากซึ่งที่ชาลีต้องโกหกก็เพื่อปกป้องครอบครัวชาลีเล่าความจริงวันนั้นไครเนอร์เรียกพอมาพบพอดูตื่นเต้นมากเพราะว่าอีกฝ่ายเป็นคนสำคัญไครเนอร์อยากให้พอใช้ความเชี่ยวชาญของตัวเองมาช่วยขนย้ายเงินสดด้วยเขามีลูกค้ารายใหญ่อยู่ในเวเนซุเอลาทุกอย่างถูกกฎหมายเขาเสนอให้พอลองงานก่อนจ่ายค่าเสียเวลาให้สองอาทิตย์สำหรับงานวันเดียวพอตกลงไปและเขาเนี่ยก็สามารถย้ายเงินได้เยอะมากไครเนอร์ปลื้มจึงเสนอให้พอทำงานประจำจ่ายให้สี่เท่าของเงินปัจจุบันกระทั่งไครเนอร์มาเฉลยว่าเขาพิมพ์เงินเองได้และพอเนี่ยก็เพิ่งช่วยเขาเมื่อครู่ในการฟอกเงินปลอมหลายล้านตอนนี้ไครเนอร์มีทั้งอีเมลมีทั้ง ไอ พี ของพอฉะนั้นห้ามพอบอกเรื่องนี้กับใครพอดูตกใจมากและเขาทำไม่ได้แต่ไครเนอร์เนี่ยก็เสนอว่าเขาจะปกป้องพอถ้ายอมทำตามที่บอกพอถูกขังในคอกม้าและไม่นานนักทหารอเมริกาใต้สองคนที่ถูกพระเอกฆ่าเนี่ยแท้จริงแล้วก็คือคนของไครเนอร์มันนำตัวชายคนหนึ่งเข้ามาและก็ฆ่าต่อหน้าพอเพื่อให้ได้รู้ว่าถ้าขัดคำสั่งไครเนอร์จะต้องโดนแบบนี้นั่นคือการโดนตอกตะปูกับฝาผนังชาลีเล่าอย่างหวาดกลัวเมื่อเป็นแบบนั้นพอจึงยอมทำตามพวกมันไม่นานพิคาร์ดก็มารับ ด้านวิเชอร์เขานั่งแท็กซี่ไปที่นิวยอร์กดูบันทึกของโจพระเอกไปซื้อชุดสูทแต่ก็มีชายคนหนึ่งที่แอบสอดแนมเขาอยู่และก็ได้โทรบอกใครบางคนว่าเรามีปัญหาแล้วพระเอกได้เจอกับสเตฟานีทั้งสองคุยเรื่องโจเล็กน้อยก่อนที่จะเข้าเรื่องการปลอมแปลงเงินสเตฟานีกล่าวว่าเงินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบงก์ในสหรัฐคือแบงก์ร้อยแต่ที่เธอเห็นในปัจจุบันมันไม่ใช่เพราะว่าเงินถูกขนย้ายออกนอกประเทศในเศรษฐกิจใต้ดินทั้งยาเสพติดอาวุธการค้ามนุษย์แบงก์ร้อยของสหรัฐคือเงินที่มีเสถียรภาพสูงนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของผู้ปลอมเงินกุญแจสำคัญคือกระดาษซึ่งโจทำให้ไม่มีใครสามารถหากระดาษนั้นได้เขาให้บริษัทเดียวในสหรัฐมีอำนาจตามกฎหมายในการผลิตกระดาษนั้นซึ่งได้รับการดูแลอย่างแน่นหนามากแต่โจเนี่ยก็ยังค้นพบว่ามีการผลิตเงินปลอมอยู่ดีเขาคิดว่ามันถูกผลิตขึ้นจากที่ไหนสักแห่งในจอร์เจียพระเอกตกใจเพราะมันหมายความว่าพวกมันเนี่ยไม่ได้พิมพ์เงินจากเวเนซุเอลาแล้วส่งมายังสหรัฐแต่กลับตรงข้ามต่างหากสเตฟานีบอกถ้ารู้ว่าพวกมันหากระดาษได้จากที่ไหนก็จะหยุดพวกมันได้ก่อนจากเธอถามทิ้งท้ายว่าวิเชอร์จะจัดการคนที่อยู่เบื้องหลังยังไงพระเอกบอกทันทีว่าอยากเจ็บปวดพระเอกทิ้งสูทปลดเนคไทและก็เห็นมีใครตามมาผ่านกระจกเขาวิ่งล่อมันเข้าไปในช่องตึกทั้งสองได้บวกกันอย่างเดือดพระเอกใช้ล้อจักรยานเก่าจัดการหักแขนมันก่อนที่จะใช้เนคไทในการลัดคอและกระโดดลงข้างล่างเพื่อให้อีกฝ่ายขาดใจตายพระเอกค้างท่านี้หลายสิบวิจนชายคนนั้นจากโลกนี้ไปฉากตัดมาเวลากลางดึกที่ครอบครัวสตีเวนสันเขาอยู่กับภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ทั้งสองดูรักกันดีกระทั่งตอนนั้นฆาตกรสี่คนในชุดขาวพร้อมอาวุธได้บุกเข้าไปในบ้านพวกเขาเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกยืนรอฟินเลย์มารับเขาเห็นคนลากกระเป๋าเดินทางทำให้นึกถึงอดีตตอนที่จะย้ายไปเยอรมันแม่ได้ให้ข้อคิดกับพวกเขาว่าโจไม่ต้องแก้ปัญหาทั้งหมดในโลกนี้แค่แก้บ้างก็พอส่วนวิเชอร์ที่มีพละกำลังเท่ากับคนรุ่นเดียวกันสามคนจงใช้มันทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่นานฟินเลย์ก็มาถึงพระเอกอัปเดตสิ่งที่ได้มาเรื่องกระดาษผลิตเงินบางทีสถานที่ผลิตกระดาษอาจไม่ได้รับการป้องกันอย่างที่โจต้องการและอาจมีหนอนบ่อนไส้ที่โจคิดไม่ถึงมีชายจากเวเนซุเอลาจะมาสังหารเขาแต่พระเอกก็ฆ่าไปแล้วฟินเลย์แวะไปงานศพไครเนอร์พระเอกรอที่รถโอเคเจเห็นเนี่ยก็ไม่พอใจเพราะคิดว่าฟินเลย์ฆ่าไครเนอร์ดอสันมาขู่ว่าจะสับฟินเลย์เป็นชิ้นๆแต่อีกฝ่ายก็ไม่ได้กลัวอะไรเพวกริชเชอร์ไปยังอู่ซ่อมรถซึ่งยังติดฟิล์มไม่เสร็จแต่พระเอกเนี่ยไม่รอแล้วแถมจ่ายเต็มจำนวนเพราะเงินที่เขาจ่ายเนี่ยคือเงินปลอมทว่าตอนนั้นก็มีช่างทำน้ำมันหกและที่น่าสนใจเนี่ยพวกเขาใช้ทรายแมวในการดูดน้ำมันพระเอกมองอย่างแปลกใจไม่นานฟินเลย์ก็ได้รับแจ้งพวกเขาไปที่บ้านสตีเวนสันเขาและภรรยาถูกฆาตกรรมทั้งสองถูกมัดไว้กับเก้าอี้และโดนทำร้ายร่างกายจนตายฟินเลย์วิเคราะห์สตีเวนสันอาจมีส่วนเกี่ยวข้องจริงก็เลยเจอแบบนี้แต่พระเอกเห็นต่างเหมือนว่าพวกมันจะมารีดข้อมูลจากสตีเวนสันมากกว่าโดยการทรมานภรรยาต่อหน้านั่นชัดเจนว่าสตีเวนสันไม่เกี่ยวฟินเลย์เสริมว่าดอสันอาจจะเจอรูบนหลังคารถบรรทุกและรู้ว่าเราใกล้เจอความจริงเนื่องจากเราไม่อยู่ในเมืองพวกมันเลยไปจัดการแหล่งข่าวที่ใกล้ที่สุดก่อนพวกมันอาจคิดว่าสตีเวนสันเป็นพวกเราไม่นานทิวก็มาขอคุยและก็ได้ไล่ฟินเลย์ออกเหตุผลคือทำงานไม่ได้เรื่องป่านนี้ยังจับตัวลอสไม่ได้ส่วนพระเอกจงออกไปจากที่เกิดเหตุไม่งั้นจะถูกจับทั้งสองเดินออกมาฟินเลย์เนี่ยจะไปบอกญาติสตีเวนสันเขารู้ว่าริชเชอร์โกรธเขาเองก็เหมือนกันอย่าทำอะไรไม่เข้าท่าทำตามแผนไว้ไปหาข้อมูลที่บ้านพอพระเอกตกลงแต่เขาต้องไปหาบางคนก่อนซึ่งนั่นคือเบเกอร์ครับพระเอกนัดกินข้าวที่ร้านพายโดยออกความเห็นว่าทฤษฎีของทิวมันไร้สาระที่คิดว่ามอริสันและสตีเวนสันถูกฆ่าเพราะว่าไปสร้างศัตรูไว้ทั้งสามคนมอริสันสตีเวนสันและไครเนอร์พวกเขาถูกจัดฉากอย่างอลังการต้องมีใครบางคนที่กำลังส่งข้อความบางอย่างว่านี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเวลาที่คุณทำพลาดพวกมันตามล่าทุกคนแต่ยกเว้นคนเดียวนั่นคือเบเกอร์อีกฝ่ายเนี่ยก็สวนทันทีว่าทำไมเขาต้องไว้ใจริชเชอร์เพราะว่าตั้งแต่พระเอกมาที่เมืองนี้ก็เกิดแต่เหตุฆาตกรรมพระเอกย้อนว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นสักครั้งเดียวมีบันทึกบริษัททัวร์และองค์การบริหารการบินที่ยืนยันเรื่องนี้ได้แน่นอนว่าเบเกอร์รู้ครับเพราะว่าเขาจับตาดูคนภายนอกที่ไม่ใช่ชาวมาเกรฟซึ่งนั่นไม่ได้มีแค่พระเอกคนเดียวเบเกอร์พูดขึ้นว่านายกำลังหมายถึงฟินเลย์เพื่อนสนิทนายเหรอพระเอกตอบเราไม่ได้สนิทกันฟินเลย์คือคนที่พระเอกใช้หาว่าใครเป็นคนฆ่าโจเบเกอร์ไม่เกี่ยวแน่ทิวก็เป็นผู้กำกับซึ่งทุกครั้งที่ริชเชอร์ออกนอกเมืองเหลือแค่ฟินเลย์ในมาเกรฟจะต้องมีคนตายตลอดเบเกอร์เนี่ยก็เห็นด้วยเขาสัมผัสได้เหมือนกันพระเอกกล่าวว่าเขาจะพิสูจน์ให้ดูว่าฟินเลย์อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดฟินเลย์เจอเบอร์โทรศัพท์ของพอในรองเท้าโจแล้วพอก็ตื่นตระหนกพร้อมกับสารภาพว่าเป็นฆาตกรมันไม่ make sense เลยต้องมีเหตุผลที่ฟินเลย์อยากให้พอรับโทษเรื่องที่โจถูกฆ่าคืนนี้พระเอกจะบุกไปที่บ้านพอค้นทุกซอกทุกมุมจนกว่าจะเจออะไรที่เชื่อมโยงระหว่างพอกับฟินเลย์ได้โดยตรงเบเกอร์ตอบว่าดีมากได้อะไรก็เอามาให้เขาพระเอกตอบกลับว่านายก็เช่นกันก่อนที่จะยกกาแฟดื่มและก็อมยิ้มเล็กๆจากนั้นพระเอกก็ไปซื้อชุดทหารที่พร้อมลงมือฆ่าเต็มสูบ พอกลางดึกเขาก็ไปที่บ้านพอเปิดทีวีที่เร่งสุดเสียงไว้จากนั้นก็ทำการแปลงโฉมเป็นสิ่งที่ตัวเองคุ้นเคยที่สุดพี่แกทำการพรางหน้าใส่เสื้อลายพรางทหารและเตรียมอาวุธพร้อมสรรพทูเพโลมิสซิสซิปปีฟินเลย์มาบอกข่าวร้ายกับครอบครัวสตีเวนสันเวลาเดียวกันครับฆาตกรในชุดขาวสี่คนพร้อมอาวุธในมือก็บุกมาที่บ้านพอกลางดึกซึ่งโดยปกติเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าพระเอกอยู่ที่นี่เว้นเพียงสองคนเท่านั้นนั่นคือฟินเลย์และเบเกอร์และแท้จริงแล้วเนี่ยพวกฆาตกรในชุดขาวก็คือพวกของ เค เจ นั่นเองครับนำทีมโดยดอสันพวกมันเดินเข้าบ้านขณะที่พระเอกเขาซ่อนตัวอยู่ในหญ้าดอสันงัดประตูเข้าไปเจอทีวีที่เปิดทิ้งไว้พระเอกย่องไปด้านหลังฆ่าชายที่เฝ้ารถเขาลงมือแบบไร้ปราณีเหยียบหัวไปหนึ่งทีก่อนที่จะกดไฟหน้ารถซ้ำๆมันคนหนึ่งวิ่งมาดูและก็เห็นคนขับรถตายไปแล้วเสี้ยววิพระเอกเข้าจากด้านหลังและก็ใช้มีดเฉือนฆ่ามันลงไป ก่อนที่จะย่องไปฆ่าอีกคนใช้มีดแทงที่หัวใจที่แกไล่เก็บไปเรื่อยๆจนตอนนี้เหลือแค่ดอสันมันรัวปืนใส่จับเหล็กฟาดพระเอกได้ทั้งคู่ได้บวกกันอย่างดุเดือดสุดท้ายเป็นดอสันที่ใช้เหล็กฟาดหน้าพระเอกตกน้ำจนเขาหมดสติไปครับดอสันเนี่ยกดให้เขาจมน้ำเพื่อจะได้ขาดอากาศตายแต่ไม่นานพระเอกก็ได้สติทว่าก็ถูกมันใช้เหล็กรัดคอและกดน้ำอีกครั้งพระเอกจับปืนขึ้นมาก่อนจะยิงทะลุตัวมันได้ซึ่งศึกเมื่อครู่นี้ก็ถือว่าเป็นศึกหนักของพระเอกครั้งหนึ่งครับพระเอกเก็บอุปกรณ์แล้วก็ไปอาบน้ำเขาเปิดดูบันทึกโจและเห็นหมึกที่เริ่มจางทำให้คิดบางอย่างได้ครับเขารีบโทรหาลอสโกที่อยู่แอตแลนตาพระเอกพูดอย่างตื่นเต้นว่าเขารู้แล้วพวกมันหากระดาษได้ยังไงสิ่งที่แบงก์สหรัฐต่างจากประเทศอื่นคือมีขนาดเท่ากันหมดสามารถฟอกสีหมึกออกจากธนบัตรได้แล้วพวกมันก็ไปพิมพ์ใหม่ให้มีมูลค่าเท่าไหร่ก็ได้พอคือผู้จัดการสกุลเงินที่เชี่ยวชาญเขาเก็บธนบัตรหนึ่งดอลลาร์ใหม่ๆจำนวนมากไว้ให้ไครเนอร์จากอุตสาหกรรมที่ใช้เงินสดเยอะๆเพื่อต้องการปิดบังรายได้บริจาคเงินกู้วันเงินเดือนออกธนบัตรหนึ่งดอลลาร์จะถูกส่งเข้ามายังมาเกรฟจากทั่วประเทศไครเนอร์ต้องพัฒนาสารบางอย่างเพื่อฟอกสีหมึกออกไปโดยไม่ทำให้กระดาษเสียหายของเสียจากกระบวนการนี้ถูกทำลายในเซสเตอร์มิสซิสซิปปีนั่นทำให้การฆาตกรรมเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมสมเหตุสมผลและในทรายแมวมีดินเบาที่มีความสามารถในการดูดซับถ้าซื้อดินเบาในปริมาณมากๆหลายคนจะสงสัยไครเนอร์จึงเลี้ยงวัวเพื่อจะได้ซื้ออาหารสัตว์มาเยอะๆซึ่งแท้จริงแล้วคือดินเบาเอามันไปบดทำสารทำความสะอาดที่มีประสิทธิภาพจะต้องมีหลายสิบคนทำงานให้ควบคุมพวกนั้นไว้ด้วยเงินและคำขู่เมื่อล้างธนบัตรได้แล้วก็ทำให้มันแห้งและพิมพ์ใหม่ทั้งสองด้านพวกเขาใช้ต้นแบบธนบัตรใบละร้อยรุ่นเก่าก่อนปี เก้าสิบ จะได้ไม่ต้องทำแถบแม่เหล็กรักษาความปลอดภัยที่ใช้ในธนบัตรปัจจุบันธนบัตรใบละร้อยที่พิมพ์ใหม่จะถูกทำให้ดูเก่าจะได้ไม่มีใครสงสัยจากนั้นคนขับรถบรรทุกก็ขับขนเงินสดไปยังฟลอริดาที่พวกมันไปรอการเดินทางเที่ยวสุดท้ายข้ามประเทศไปยังเวเนซุเอลาซึ่งนี่คือทฤษฎีที่วิเชอร์วิเคราะห์และถ้าจะเอาไปคุยกับ เอฟ บี ไอ เนี่ยจะต้องมีหลักฐานชัดเจนต้องมีเงินปลอมที่สามารถเชื่อมโยงไปสู่บริษัทไคลเนอร์ได้ซึ่งในบันทึกโจเขียนว่าโรงรถของจ็อบบิงอาจจะเป็นที่เก็บเงินปลอมก็ได้พระเอกจะไปค้นดูลอสโกเองก็อัปเดตว่าตอนนี้พวกเธออยู่บ้านพิคาร์ดทุกอย่างโอเคซึ่งเรื่องเมื่อครู่พระเอกโทรบอกลอสโกก่อนฟินเลย์ทำให้เธอปลื้มไม่น้อยทั้งสองหวานกันต่อนิดหน่อยก่อนที่จะวางสายไปพระเอกโทรหาฟินเลย์ที่อยู่โมเตลให้มาเจอกันที่บ้านจ็อบบิงเราใกล้ปิดคดีแล้วทว่าตอนนั้นก็มีชายสามคนบุกมาเพื่อจะฆ่าฟินเลย์พระเอกบอกวิธีเอาตัวรอดฟินเลย์เนี่ยก็ทำตามจนสามารถหนีออกมาได้ทว่าพอไปถึงบ้านจ็อบบิงทั้งหลังเนี่ยก็ถูกไหม้ไปแล้วพวกมันคงมาทำลายหลักฐานที่จะเอาผิดได้แต่พอพระเอกนึกดีๆเนี่ยในบันทึกของโจมันคือจ็อบบิงที่มีตัว เอส พระเอกวิเคราะห์ว่ามากกว่าหนึ่งนั่นคือบ้านพ่อแม่จ็อบบิงต่างหากทั้งสองไปที่นั่นทันทีและพอค้นดูเนี่ยก็เจอเงินปลอมในกล่องแอร์พระเอกยิ้มให้ฟินเลย์โทรหาพิคาร์ดบอกมาเจอกันที่บ้านไร่เขาจะเอาเงินไปขึ้นรถแล้วไปเจอกันที่นั่นนิกลีโทรมาแจ้งว่าเธอได้ข้อมูลเกี่ยวกับมือปืนที่ฆ่าวิวแล้วเขาคือเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่เรียกตัวเองว่าไวกิ้งทว่าตายไปแล้วเขาเป็นมะเร็งเมื่อสามปีก่อนแต่มีเพื่อนเก่าคนหนึ่งที่ยังทำงานอยู่ไปสอบปากคำเขาได้เวลาเดียวกันพระเอกก็เปิดประตูเพื่อเข้าไปในบ้านไร่นิกลีพูดต่อเขาประจำอยู่ที่แอตแลนตาเขาชื่อว่าพระเอกเอ่ยขึ้นก่อนว่าพิคาร์ดนิกลีถามว่ารู้ได้ไงพระเอกตอบโชคดีเดาถูกตอนนี้ต้องวางแล้วซึ่งเบื้องหน้าพระเอกเนี่ยก็คือพิคาร์ดเคเจและทิวที่กำลังจ่อปืนใส่ฟินเลย์แท้จริงแล้วเนี่ยพวกเขาสามคนร่วมมือกันตั้งแต่แรกเคเจกล่าวเตือนวิเชอร์ว่าถ้าคิดจะทำซ่าเขาจะเป่าหัวฟินเลย์เดี๋ยวนี้ทิวเก็บปืนวิเชอร์ไปฟินเลย์พูดใส่พิคาร์ดคิดว่าคุณเป็นเพื่อนผมซะอีกอีกฝ่ายตอบว่าเคยเป็นและเขาเตือนแล้วว่าอย่ามาทำงานที่มาเกรฟฟินเลย์ถามว่าพิคาร์ดเป็นตำรวจประเภทไหนกันแน่เขาตอบอย่างไม่ลังเลว่าประเภทที่ซื้อได้ด้วยเงิน เขาอุตส่าห์หวังว่าพวกพระเอกจะสืบผิดทางแล้วเรื่องทั้งหมดจะได้จบแบบเงียบๆแต่เปล่าเลยพวกคุณมันกัดไม่ปล่อยพระเอกถามถึงลอสโกเคเจได้ทีก็ข่มใหญ่มันโชว์วิดีโอตอนนี้ลอสโกอยู่กับพวกมันรวมถึงพวกชาลีที่ถูกจับมัดไว้วิเชอร์ต้องทำตามที่พวกมันสั่งไม่งั้นผู้หญิงจะถูกจัดการแบบเดียวกับโมริสันพระเอกตอบว่าอะไรที่แกต้องการฉันจะไม่ทำแกไม่มีทางปล่อยเขาแน่พวกเขารู้มากไปฮิวแทรกว่าฉลาดนี่ทุกคนต้องตายเว้นเด็กๆและชาลีเคเจพูดต่อพวกเธอจะไม่ปริปากหลังจากที่ได้เห็นว่าเขาทำอะไรกับพ่อเธอซึ่งนั่นคือพอครับเคเจเนี่ยไม่ได้ฆ่าเขาพอกำลังหนีอยู่โดยคิดว่าการหายตัวไปจะปกป้องครอบครัวได้เขาคิดผิดเคเจต้องการตัวพอนี่คือเรื่องสุดท้ายที่เขาต้องจัดการพระเอกแทรกขึ้นว่าไคลเนอร์สัญญากับพวกสารเลวขนาดแท้ที่ต่างประเทศไว้ว่าจะมีเงินจำนวนมากเข้าไปแต่ดันมีการปิดล้อมของหน่วยยามชายฝั่งพวกมันจึงไม่ได้ของมาสักพักแล้วก็เลยส่งมือปืนชาวเวเนซุเอลามาช่วยให้เคเจทำตามแผนที่กำหนดไว้แต่เรื่องต่างๆมันวุ่นวายไปหมดอีกไม่นานพวกมันก็จะจัดการเคเจเหมือนกับที่ไคลเนอร์โดนทว่าเคเจกลับยิ้มออกมาเพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นเขาเองนี่แหละครับที่เป็นคนฆ่าพ่อตัวเองโดยทำแบบที่พวกเวเนทำไคลเนอร์นั้นฉลาดพอที่จะสร้างกิจการทั้งหมดแต่ไม่กล้าพอจะทำสิ่งที่ต้องทำเพื่อปกป้องมันเคเจก็เลยจ้างให้เพื่อนร่วมงานของพีคาร์ดซึ่งนั่นคือไวกิ้งไปฆ่าเจ้าหน้าที่คนนั้นในเมมฟิสซึ่งคือวิลและก็ส่งดอสันไปที่นั่นเพื่อดูให้แน่ใจว่ามันถูกจัดการอย่างถูกต้องเคเจฆ่าจ็อบบิงจัดการให้มอลลี่ถูกฆ่าในสถานีรถไฟใต้ดินและที่สำคัญเนี่ยเป็นเคเจนี่เองครับที่ฆ่าโจพี่ชายพระเอกซึ่งอีกฝ่ายก็ดูโกรธมากแต่ก็ยังนิ่งอยู่ก่อนจะบอกว่าแกยิงโจดอสันเตะซ้ำหลังเขาตายและมอริสันเป็นคนปกปิดเคเจยิ้มอย่างพอใจเขาสั่งให้วิเชอร์พาพีคาร์ดไปหาตัวพอแล้วนำเขากลับมาด้วย skill การแกะรอยที่มีน่าจะหาตัวได้ไม่ยากเอาตัวพอมาแลกกับพวกชาลีถ้าเคเจไม่ได้รับโทรศัพท์ก่อนหกโมงเช้าบอกว่าได้ตัวพอแล้วสาวๆทั้งสี่รวมลอสโกจะต้องตายแบบที่วิเชอร์คาดไม่ถึง พระเอกอยู่กับพิคาร์ดบนรถพิคาร์ดเนี่ยก็จ่อปืนใส่อยู่ตลอดพระเอกต้องการแผนที่และสถานที่ให้คิดว่าพออยู่ที่ไหนพวกเขาไปที่ร้านอาหารวิเชอร์ใช้เวลาวิเคราะห์ไม่นานครับก็รู้ว่าพออยู่ที่ออกัสตาแม้จะอยากหนีไปแต่ก็ไม่อยากอยู่ห่างจากครอบครัวพิคาร์ดบอกว่าไร้สาระวิเชอร์จึงเอ่ยขึ้นว่าพิคาร์ดคงคิดในใจจะจัดการเขายังไงแต่ขอช่วยคิดแล้วกันพิคาร์ดทำไม่ได้หรอกพระเอกแกล้งทำกาแฟหกและก็แอบหยิบส้อมก่อนออกเดินทางเนี่ยพระเอกก็แทงที่ยางรถเวลาเดียวกันฟินเลถูกเบเกอร์ซ้อมในห้องขังพวกริเชอร์ขับมาได้ไม่นานรถก็เตือนว่าลมยางอ่อนควรหยุดตรวจดูเริ่มแรกพิคาร์ดก็ไม่ยอมแต่ไม่นานยางก็แบนพิคาร์ดสั่งจอดข้างทางพระเอกลงไปดูแล้วก็หยิบปืนจากหลังรถมายิงแต่พิคาร์ดเนี่ยก็หลบทันทั้งสองอยู่คนละฝั่งพระเอกใช้เกมจิตวิทยาหลอกให้อีกฝ่ายไว้ใจจนสามารถยิงจัดการได้พิคาร์ดตกลงไปข้างทางพระเอกขับไปเจอพอซึ่งเขาดูโทรมขึ้นเล็กน้อยเวลาเดียวกันฮิวจับเด็กๆแยกไปขังไว้อีกห้องพอถามริเชอร์ว่าหาเขาเจอได้ยังไงพระเอกเนี่ยก็อธิบายอย่างละเอียดและที่ชื่อแฮร์ริสันที่พอใช้เขาก็พอเดาได้พอเคยบอกว่าชอบวง The Beatles ริเชอร์เล่าสถานการณ์ตอนนี้พวกมันจะไม่ปล่อยครอบครัวพอมันจะฆ่าเราทุกคนเหมือนตอนที่ฆ่าโจและคนที่ลงมือทั้งหมดก็คือเคเจลูกชายไคลเนอร์ถ้าอยากช่วยครอบครัวพอต้องทำตามที่บอกพวกเขาไปถึงบ้านพอเพื่อมาเปลี่ยนเอารถกระบะที่โรงพักตอนนั้นก็มีข้อความส่งถึงฟินเลเบเกอร์อ่านให้ฟัง ก้มลงและหาที่กำบังฟินเลได้ยินเนี่ยก็รีบหมอบพระเอกขับพังทะลุเข้ามาชนเบเกอร์กระอักเลือดพระเอกช่วยฟินเลออกมาเบเกอร์จ้องหน้าก่อนที่จะสิ้นใจตายไม่นานพอก็มาถึงพระเอกบอกไม่ต้องรอให้ถึงหกโมงเช้าหรอกไปจัดการพวกมันกันหยิบสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ฟินเลเปิดคลังอาวุธพระเอกหยิบถังน้ำและหาสายยางเขาต้องใช้ประโยชน์จากมันไม่นานนิกลีก็มาเสริมเธอรู้ว่าพิคาร์ดทรยศตอนที่พระเอกพูดว่าโชคดีที่เดาถูกเธอถามถึงรอสโกเมื่อเห็นพระเอกนิ่งเนี่ยก็เข้าใจทันทีว่าเธอถูกจับไปพวกเขาไปวางแผนกันที่บ้านของลุงโมสลีย์พอวาดแผนที่โรงงานไครเนอร์เขาไปบ่อยจนจำได้พวกเขาเนี่ยก็วิเคราะห์ว่าแต่ละคนถูกจับไว้ที่ไหนซึ่งลอสกับชาลีน่าจะอยู่ตรงที่พวกมันมองเห็นง่ายๆส่วนเด็กๆน่าจะแยกอีกห้องเป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาเพื่อให้แน่ใจว่าชาลีกับลอสจะทำตัวดีจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็มาสังเกตการอยู่ข้างปากโรงงานมีกาสองคนที่เฝ้าประตูหนึ่งคนที่หัวมุมบันไดพระเอกวิเคราะห์ว่าเขาจะฆ่าคนขวาอีกสองคนให้นิกลีลงมือให้เงียบที่สุดพระเอกสอนการยิงปืนให้พอทั้งหมดที่ต้องทำยื่นแขนออกไปเล็งเป้าและยิงถ้าลังเลคือตายพระเอกดูดน้ำมันรถใส่ถังระหว่างรอเนี่ยฟินเลก็พูดอย่างเปิดใจว่าวิเชอร์คงเป็นหัวหน้าที่ดีพระเอกตอบกลับในทำนองเดียวกันด้านในตอนนั้นลอสเนี่ยพยายามจะหนีแต่ก็ไม่สำเร็จเธอบอกชาลีที่ดูสติหลุดว่าให้ใจเย็นไว้วิเชอร์มาช่วยเราแน่เขาไม่ใช่คนยอมแพ้ง่ายๆจากนั้นพวกวิเชอร์เนี่ยก็เริ่มลงมือนิกลียิงฆ่าการ์ดด้านนอกโดนกลางหัวอย่างแม่นยำพระเอกใช้มีดฆ่าการ์ดที่ประตูต่อด้วยเทน้ำมันเข้าในโรงงานพระเอกบอกพอทันทีที่จุดไฟให้วิ่งเข้าไปหน้าที่คุณคือช่วยลูกออกมาก่อนจุดไฟนั้นฟินเลเนี่ยก็มาขอดูดบุหรี่ครั้งสุดท้ายเพื่อจะไม่รอดชีวิตเขาทิ้งบุหรี่ลงไปไฟเริ่มไหม้โรงงานพวกเคเจก็ตกใจทิวสั่งการรีบไปดับลอสยิ้มบอกชาลีว่าวิเชอร์มาแล้วฝั่งพระเอกเนี่ยก็แยกกันทำหน้าที่ความมันขั้นสุดก็ได้เริ่มขึ้นครับไฟทำให้โรงงานไฟฟ้าดับทีมพระเอกเริ่มยิงฆ่าการ์ดเคเจเรียกทุกคนมารับปืนพอได้เจอชาลีเธอบอกที่อยู่ลูกพอยิงฆ่าการ์ดคนหนึ่งแล้วก็พาลูกออกไปได้สำเร็จพระเอกยิงฆ่าการ์ดไปเรื่อยๆฟินเลเองก็เช่นกันไม่นานพระเอกก็ไปถึงพวกลอสโกเขาไขกุญแจมือให้เธอสั่งพาชาลีออกไปลอสยิงฆ่าการ์ดนิกลีจัดการด้านบนลอสโกส่งชาลีสำเร็จชาลีเข้ากอดพออย่างโล่งใจและพิคาร์ดเนี่ยยังไม่ตายครับเขาได้สู้กับฟินเลเป็นคู่ที่เหมาะกันมากเพราะมีความแค้นต่อกันทั้งสองวัดกันอย่างเดือดเวลาเดียวกันนั้นลอสโกก็ได้สู้กับทิวซึ่งเธอเองเนี่ยก็มีความแค้นครับที่ทิวฆ่าพี่ชายฟินเลฆ่าพิคาร์ดได้เขากดแตรมันตามด้วยปล่อยเครื่องพิมพ์เงินทับจนตัวพิคาร์ดตายส่วนรอสเธอยิง headshot ทิวแก้แค้นให้พี่ได้สำเร็จนิกลีเจอพวกฟินเลซึ่งตอนนั้นควันเยอะมากจนแทบหายใจไม่ออกสามคนจึงออกมาก่อนในโรงงานตอนนี้ก็เหลือแค่คู่เอกวิชเชอร์กับเคเจเคเจเนี่ยตะโกนหาอีกฝ่ายพระเอกยิงตอบโต้พวกเขาอยู่คนละฟากเคเจพร่ำไปเรื่อยนัยยะคือตัวเองเก่งและสามารถจัดการวิชเชอร์ได้พระเอกก็ใช้ skill ทำกับดักเวลาเสียงพอเคเจได้ยินไม้หล่นเขาก็รีบตรงไปที่นั่นพระเอกที่แอบรออยู่ก็ได้เข้าบวกทันทีเขาจับเคเจทุ่มอย่างกับตุ๊กตาเคเจพยายามสู้เต็มที่แต่ฟาดไม่โดนพระเอกจับหัวเคเจกดใส่น้ำเคมีตามด้วยเตะใส่ไฟเคเจถูกไฟไหม้ตายทั้งเป็นพระเอกสามารถแก้แค้นให้โจพี่ชายของเขาได้สำเร็จและไม่นานเนี่ยที่นี่ก็ระเบิดทุกคนข้างนอกตกใจทว่าคนหนังเหนียวยังไงก็ไม่ตายง่ายๆพระเอกเดินออกมาอย่างเท่ลอสโกโล่งอกทั้งสองเข้าจูบและกอดกันพวกฟินเลเนี่ยก็ยิ้มมอง ฉากตัดมาครับที่ห้องนอนซึ่งลอสโกหลับอยู่ นิกลีส่งข้อความหาวิเชอร์เธอถึงชิคาโกแล้วขอให้สนุกพระเอกบีบทำลายโทรศัพท์เขามองดูเหรียญกล้าหาญทำให้นึกถึงอดีตตอนที่รับราชการใหม่ๆและจะไปเจอแม่กับโจ ซึ่งแม่พวกเขาป่วยอยู่โจเนี่ยให้วิเชอร์สัญญาว่าเห็นแม่แล้วจะไม่ร้องไห้ แต่พอได้เจอจริงๆเนี่ยพระเอกก็ไม่อาจทำได้แม่มอบเหรียญกล้าหาญของตาให้ พอเดินกลับมาขึ้นรถพระเอกก็น้ำตาไหล และกลางเมืองมาเกรฟพระเอกบอกลาลอสโกเขาต้องไปแล้วลอสโกให้เบอร์ไว้เผื่อได้ผ่านมาเมืองนี้อีกลอสโกตั้งใจจะสร้างเมืองนี้ใหม่ทั้งสองเข้าจูบกัน จากนั้นพระเอกก็ไปหาฟินเลย์ทั้งสองคุยอย่างเปิดใจกัน ฟินเลย์ยอมรับว่าแม้ภายนอกวิเชอร์จะดูบ้าระห่ำแต่ลึกลงไปแล้วก็ใช้ได้ พระเอกตอบว่าฟินเลย์เองอาจจะดูจริงจังไปบ้าง แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน จากนี้ฟินเลย์ตั้งใจจะกลับบอสตันจะไม่หนีปัญหาอีก ฟินเลย์ได้สั่งพีชพายมาทำให้พระเอกเนี่ยได้ลิ้มรสพายจอร์เจียสักที แต่พอแกกินเข้าไปเนี่ยก็บอกว่าเคยกินที่อร่อยกว่านี้ วิเชอร์ไปบริเวณที่โจถูกฆาตกรรมฝังเหรียญกล้าหาญของตาไว้ จากนั้นพี่แกก็เดินเท้าเปล่าเพื่อออกจากเมือง ยกนิ้วโป้งโบกรถไปเรื่อย ตามสไตล์ของแจ็ควิเชอร์ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้